สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด คุณสันตติกุลได้มีการโพสต์ข้อความ ลงในกลุ่มพลังบวก V1 โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า แฉกันออกมา เราจะนั่งดูบนภู การที่เราได้เห็นข้อมูล ที่เกิดจากการแฉกันเอง ของคนฝั่งจำเลย มันยิ่งทำให้เราเห็นความเน่าเฟอะของฝั่งจำเลยมากขึ้น ยิ่งข้อมูลที่ไอ้ป่วยแฉมาดามลาตายเมื่อคืน ที่มีการเอาแชท คุยกันมาเปิดให้ดู ผมว่านะ ถ้าจะเรียกศูนย์รวมขยะก็น่าจะได้ เอาจริงๆ ทั้งไอ้ป่วยกับลาตาย ก็ขยะสังคมเหมือนกัน หลอกลวงต้มตุ๋นไม่แพ้กัน ในแชท มีการพูดถึงพระ มีการพูดถึงการวิ่งเต้นล้มคดี ที่ลุงพังป้าตุ๋นเป็นจำเลย ถ้าจ่าย3 ล้านบาท ลุงพังหลุดคดีแน่นอน ลาตายอ้าง พ่อพี่ชาย เป็นผู้กว้างขวาง มีการพูดถึงผู้พิพากษา ถ้ามาดามลาตายทำได้อย่างที่พูดจริง น่าจะเรียกว่าเป็นขบวนการอุบาท ที่ทำลายกระบวนการยุติธรรมไทย เพราะ เล่นอ้าง ถึงทุกหน่วยงาน ที่เป็นองค์ประกอบของกระบวนการยุติธรรม ขนาดผู้พิพากษายังถูกนำมาเล่น นำมาอ้างแต่มันเป็นเรื่องหลอกลวง FC ผู้ใหญ่ใจดีทั่วโลกโดยเอาความน่าสงสารของจำเลยมาเป็นตัวล่อ หลอกเอาเงินจาก FC ของจำเลยโดยอ้างว่า จะช่วยจำเลยให้หลุดพ้นคดีได้ ลาตายชอบพูดถึงเงินเป็นหลักหลายล้าน เวลาจะอ้างกับ FC ว่าจะช่วยจำเลย ตอนที่จำเลยติดต่อทนายกระดูกเหล็กให้ ช่วยทำคดี ลาตายก็พูดทำนองว่าจะขอเงินสนับสนุนจาก FC ประมาณ5 ล้าน ค่าทนาย ไอ้ป่วยแชร์ลาตายว่า เป็นคนกุเรื่องนายซอ ชายผู้ซึ่งรับงานจากนายแม่ เอาร่างน้องขึ้นไปทิ้งบนภูเขา ลาตายสร้างเรื่องนายซอหลอก FC และกระจายคอนเทนต์ให้วงแหวนรอบนอกเล่ากันเป็นตุเป็นตะ ตอนนั้น ช่องต่างๆเหล่านี้ ได้เงินจากยอดวิวเป็นหลักหลายแสน โดยเฉพาะ 6 ช่องของมาดามลาตาย ช่องที่เล่าเรื่องนายซอแบบเน้นๆตอนนั้น มีช่องของมาดามลาตาย ไอ้ป่วย จานกาก ไอ้เตียทนาน นุ้ยอุทัยเทวี ช่องผีชัดๆก็เล่า สองช่อคนล้มละลายด้วย และอีกหลายช่องที่เป็นยูทูบเบอร์สายอวยจำเลย เมื่อคืนไอ้ป่วยบอกว่า คนที่สวมบทเป็นนายซอคือพนักงานขายสินค้าในกลุ่มของมาดามลาตาย เป็นพวกมิจฉาชีพ และเลวครบวงจรจริงๆ ทั้งมาดามลาตายและไอ้ป่วยชาแนลผมว่าชั่วพอๆกันนะ มิจฉาชีพทั้งคู่ หากินด้วยการหลอกลวงคนอื่นทั้งสองคน ลาตายเป็นเจ้าแม่จอมลวงโลก อ้างเป็นลูกสาว คนมีบารมี มีพี่ชายเป็นตำรวจ หนีหมายจับคดีฉ้อโกง จนโดนจับได้ กุเรื่องเท็จ เป็นเรื่องนายซอ ใช้รถทะเบียนปลอมพูดจาหยาบ อ้างเป็นสตรีผู้สูงศักดิ์ อ้างโตเมืองนอก แต่ภาษาอังกฤษง่ายๆอ่านผิด ไอ้ป่วยเป็นเจ้าพ่อ ค้าส่งแมงดาปีกทองหลอก FC ว่าเป็นนักธุรกิจจากสวีเดน ทำธุรกิจข้ามชาตินำเข้าสินค้าจากไทยไปขายยุโรป ส่งออกสินค้าจากยุโรปมาขายในเอเชีย ปีหนึ่งหนึ่งบิน6ครั้ง หลอกเอาเงินจาก FC ที่อยู่เยอรมัน มาเป็นหลักหลายแสน แล้วเอาผู้หญิงมาด่าในช่องตัวเองติดการพนันติดหนี้ เงินกู้จนเครดิต เสีย ในสวีเดน อยู่ห้องพักกับแม่เป็นห้องสวัสดิการของรัฐสวีเดน ที่ให้กับผู้อพยพ มิจฉาชีพโดยสายเลือดครับ สำหรับสองคนนี้ ยิ่งพวกเขาแฉกันมากเท่าไหร่ เรายิ่งได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์เพราะเราคือผู้บริโภคข่าวสาร ดังนั้น แชร์กันออกมาเยอะๆครับ เราจะนั่งดูบนภู ดูหมากัดกัน เรามาต่อกันที่ทางด้านชาวโซเชียลนะคะ โซเชียลท่านนี้ก็คือคุณพรือใบนาด ได้มีการโพสต์ข้อความ ลงในกลุ่ม อย่าหาทำ VVIP โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า นาพวกมึงก็ไม่ใช่ พ่อแม่ญาติพี่น้อง ของพวกมึงก็ไม่ใช่ มันทำเสร็จถึงฤดูเกี่ยว มันแบ่งข้าว ให้พวกมึงคนละกระสอบหรือเปล่า ก็ไม่ ทำงานให้มันงกงก เหนื่อยแทบตาย ยิ่งกว่าอยู่บ้านตัวเอง มันเคยทำอาหารหรือซื้ออะไรเลี้ยงพวกมึงไหม ก็ไม่เคยมี มีแต่พวกมึงต้องบากหน้า สรรหามาถวายให้มันกับโคตรเงามันอีก เป็นคนไร้มนทินดีๆไม่ชอบ ชอบมาเป็นขี้ข้า ให้คนที่โดนคดีตราหน้า ว่าจำเลยคดีฆ่าเด็กตาย ไอ้พวกเบาปัญญา หมาจนตรอก ไร้ปัญญาทำมาหากินแบบสุจริตแบบคนทั่วไป แต่ชอบมาเป็นมิจฉาชีพขอทานออนไลน์ในคราบยูทูบเบอร์รวมหัวหลอกลวงต้มตุ๋น FC ร่วมกับจำเลย หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียล ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นบอกว่า ควายเยอะเนาะ คนมันไม่มีน้ำใจ ดูหน้าตามันสิ อย่างกับปีศาจ ขอให้เป็นขี้ข้าเช่นนี้ตลอดไปนะ ปาด หน้าแปลงนี้ใช้ควายหลายโตคัก เขาเรียกว่าช่วยเหลือเกื้อกูล หาดูได้ยากในสังคมทุกวันนี้ ถือว่าเป็นโมเดลเพื่อปรับ ใช้ท้องถิ่นอื่นๆได้เลย ต้องให้เครดิตลุงจ๋าครับงานนี้ นายไปช่วยด้วยสิ จะได้เสร็จไวๆ นี่ก็คือความคิดเห็น จากชาวโซเชียลนะคะ สวัสดีค่ะ